สวัสดีครับ พวกเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม บน เรื่อง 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 เอาเรื่อง
โอ้เคี้ยว
บน สวัสดีครับ
อ่า
อยู่กับพวกเรานะครับวันนี้ อ่า
ก็อาบน้ำทั้งคู่นะครับ ก็เตรียมออกงานนะครับ ก็จะเดินทางวันพรุ่งนี้นะครับ เอ่อ ที่จังหวัดสระแก้วใช่ไหมครับพ่อแม่
ครับอำเภอ คลองหาดจังหวัดสระแก้วครับมาเลยครับ
ครับ ก็ จะไปพ่อใหญ่กับ อ่าพายงามนะครับ
โอ้โห
ก็จะเอาออกซ้อมเดินนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ปุจิก็ไปไปโรงเรียนด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีเวลาขี่นะครับ
ซ้อมเดินไว้ก่อนครับวันนี้ จะได้เข้าเส้นนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ขึ้นรถนะครับ
ครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางนะครับ
ขึ้นรถ เรามาซ้อมเดิน
ดูครับ ครับหนุ่มรอ นายแบบทั้งสองเชือกเลยนะครับ นายแบบเลยนะครับ
วันนี้เราจะไป ใกล้ๆครับไปเยี่ยม ช้างน้อยด้วย
โอ้ไปเยี่ยมน้องภูเงินนะครับ
จะได้เดินด้วย เป็นรถคนละคันนะครับ เอา
จะเอาขึ้นคนละคันนะครับรถเพราะว่ายัง ภายงานนี่ยังเป็นช่างใหม่นะครับยังไม่กล้าเอาขึ้นกับพ่อใหญ่นะครับ ว่าเป็นช้างงาทั้งคู่นะครับเพราะว่า อ่า มันกลัวเกิดอันตรายนะครับ อืม ดูครับ โอ้รอรอมากครับ
เรื่องเออตากันเจ้า จริงงานได้จะลาเนี่ย จะเอวเด้อสำหรับคนไทย ทำศักดิ์สิทธิ์เด็ด ตากันเจ้า อาดา อาดาไม่ เรื่องอะไร
นะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ผมรอ ไปเยี่ยมผู้เงินก่อน
เยี่ยมน้องช้างนะครับ
กินแต่พวกเราจริง
โอ้ได้ ดูแพนด้าครับไม่กลัวเลยครับนี่ <laughs> ไป อยู่ข้างหน้าเนี่ยช้างเลยครับ
อันดาพ่อใหญ่
เออได้มานี่
ไม่กล้าเดิน ไม่ใช่ไม่กล้าเดินมันก็เหยียบเอง เด็กเอง
มาบ้านนี้ไม่กลัวช้างนะครับนี่ วิ่งตัดหน้าวิ่งลอดท้องแบบอันนี้เลยนะครับ
มาเพื่อนสุพรรษา
ดูครับ พายงามเดินเชิดหัว หัว
นี้เดินแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าต้องจัดของจัดอะไรนะครับวันนี้ต้องหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวมีเวลาได้เดินนะครับ นี่รถ เอาตรงไหน เอาเฮาช่วยคนก่อนเฮาเอานี่ดูตัวก่อนเฮา เออ เอาเจ็บมาใกล้ๆนี่
ดูหุ่นนายแบบนะครับ
เจ็บมาเลย
นายแบบทั้งสองเชือกเลยนะครับ
เจ็บมาเฮาเฮาเอานี่
โอ้
เออ ไปก็จะได้ขึ้นรถด้วยกันบ้าง
พายงาม ยืดตัวแรงนะครับ
พ่อใหญ่นี่จะเกร็งๆนะครับถ้ามี ช้างมายืนเทียบ
ครับถ้ามี
มาลงมา
ถ้ามีหลานๆมาอันนี้หน่อยก็จะ เดินอันนี้หน่อยนะครับ
มาหน่อยเอา มาพอเอานี่ตอนนี้แหละเอาเออเอา
ความสูงนี่จะเท่าๆกันนะครับพายงามกับพ่อใหญ่นี่แต่ พายงามนี่จะหัวเชิดนะครับ หัวเชิดนี่
เอาวิ่ง
สูงมากเลยครับ
ต้องรักหลานต้อง
อืม พายงามทำอะไรอย่างนั้นพายงาม โอ้คันครับ
ออกเผือกเร็วนะครับนี่ ออกออกเผือกเยอะ
ตัวนี่ออกเผือก อันนี้แล้วนะครับ
อายุแค่นี้เอง ออก ผิวออก
โอ้
ออกไอ้แดงๆนะ
ครับ ดูได้เลยนะครับนี่เพราะว่าอาบน้ำมาปุ๊บจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
โอ้มันออกมาเล่นข้างนอกพอดีเลยไป
ดูนะครับที่เห็นอยู่ อ่าด้านด้าน อยู่ข้างข้างตัวเขานี่เขาออกเผือกนะครับนี่ ครับ งูออกเผือกเยอะมากเลยครับ ก็ถึง เดินทางมาถึงบ้านน้องภูเงินแล้วนะครับ ไหน <laughs> โอ้ยสิ โอ้โหดูวิ่งดูดูวิ่งหนีครับ ครับ เห็นพ่อใหญ่ เห็นพ่อใหญ่กับอ่าพี่พายงามมานี่วิ่งไปหาแม่อย่างเร็วเลยนะครับ ครับ น่ารักมากเลยครับ โอ้ดูครับ ดูครับเจ้าช้างน้อยโอ้ดูครับ โอ้ อยากออกมาทักทายผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ครับโอ้โห ดูครับโอ้ ไม่กล้าออกจากท้องแม่เลยครับ โอ้สงสัยครับสงสัยนะครับสงสัย โอ้โห ก็
มาเร็วมาเร็วมาหาคุณปู่เร็วนี่
ครับ ยังไม่กล้าออกมานะครับดูครับ
มาเยี่ยมหน่อยเร็ว
รู้สึกว่าเหมือนกับอยากออกไปเล่นด้วยนะครับแต่ยังไม่ยังกลัวๆอยู่นะครับ ดูครับ
แม่บอกว่าลูกออกไป
อ้าวอ้าว ดูครับกลางหูใส่เราอีกครับ
มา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 หาปู่ใหญ่เร็วปู่ใหญ่มาหาหน่อยเร็ว ออกมาก่อนเลยมา
อืม ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับเพราะว่า กลัวแม่เขาหวงนะครับ โอ้ยมาหาเราแล้วครับ เจ้าตัวน้อย ไม่กล้าไปหาผู้ใหญ่นะครับแต่จะเดินมาหาเรานะครับนี่ โอ้ แม่หันหน้ามาแล้ว โอ้โห ตกใจอะไร ดูครับอู้ ไม่กล้าออกไปครับไม่กล้าออกจากแม่เลยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เราก็อยู่ห่างๆนะครับเพราะว่า กลัวแม่เขาหวงนะครับกลัวแม่เขาหวงเรา เขาทำร้ายเราได้นะครับ จะมาหาเราไหมครับ มาดูครับ <laughs> ไม่กล้าออกจากท้องแม่เลยครับ พ่อใหญ่กับพายงามก็ยืนกินอ้อยนะครับอยู่ ด้านนอกนะครับ
เอาวะ
ก็
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหอยากกินอ้อย อยากกินอ้อย <laughs> เออ
เออบอลอันนี้เราแม่นอนเลยเนาะ
ดูครับดูครับจะมาหาแล้วเหรอจะมา โอ้ไม่กล้าไปครับไม่กล้ามา โอ้เห็นมาเห็นหมานะครับเห็นหมา
มากูจะกลับบ้านกันเด้อ เอาเรา กลับบ้านกันเด้อ
ครับขอบคุณหลาย
ครับ
ขอบคุณมากครับที่ไปมาเยี่ยมครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมที่ไปไทยมาเยี่ยมน้องภูเงินครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
เอามีอะไรจะฝาก เอฟ ซี บ้างจะทำอะไรทำโรงช้างบ่
ครับว่าขอฝาก เอฟ ซี น้องผมว่าจะทำโรงช้างให้น้องภูเงินครับผมตอนนี้ได้เสาแล้วครับผมเหลือแต่
อืม
หลังคาและโครงครับผม
ครับ
อ๋อ
ขอบพระคุณเอฟ
ก็
ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณฝากด้วยครับผมช่องภูเงิน
เออ ครับ
เฟมิลี่ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากคร
ฝากพ่อัพ่อแม่แม่
บ
เอฟ ซี นะครับอ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างโรงช้างให้กับ น้องภูเงินได้นะครับผมติดต่อ มาทางพ่อไม้ก็ได้นะครับผมก็จะได้นำนำคะแนนมาให้นะครับจะได้เสร็จเร็วๆนะครับวันนี้ ก็ก่อนที่จะเดินทางไปแห่นะครับ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI กับพลายงามนะครับก็มาให้กำลังใจมาเยี่ยมหลานนะครับผม อ่าเดิน เดินไอออกกำลังกายนะครับผม พร้อมเตรียมความพร้อมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับออกออกงานนะครับออกงานคู่กันนะครับ โอเคเนาะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับบนสูง บนบนกดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับบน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  อ้าวในช่อง Family ศรีทับไทยครับ
ครับผมมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ